ซีเนียเมกาไมนะครับผมก็น่าจะได้ยินเสียงทางของ Excelsior แน่นอนครับผมและทีมก็มาแล้ว1คนแบบนี้มีคนอยู่ในตัวบ้านจะไหลออกทันหรือเปล่ากระโดดลงมาแล้วรู้ตำแหน่งแน่นอนครับ drop shot drop ลงไปทันแต่ว่ายังไม่ได้ยิงสวนมาไหลมาทางด้านขวาแล้วบัวลอย
โอ้ย
เจ้าเพื่อนยากเลยฮะตรงนี้
เน็ต
combo กับทางอัพสไตล์แล้วเอเดมาจังหวะนี้ drop shot มาแต่ว่าไม่ดีพอครับผมเอดีเอเอยังไงเอ่ยได้เปรียบแต่ว่าโดนยิงหลังอยู่ขาดเม็ดเดียวจะลงทันหรือเปล่าลงทันครับผมแล้วตะวันเย่จังหวะนี้โอ้ไม่ยอมขึ้นไปปาดตั้งแต่แรกได้มาอีกหนึ่งครับผมโอ้แต่เจ็บหนักทั้งคู่ฮะ
เรียบร้อย เอาละ เป็น2-1ครับตอนนี้เอลสปอร์ตอยู่ทางด้านล่างตอนนี้ยังไงเอ่ยเหลือคนเดียวยังไม่ได้ชุบเพื่อนขึ้นมา
ใช่ครับ ไม่น่าจะใช้2-1แล้วครับผมดูฮะ
เอาฮะ
4-2ครับผม
ยังไงเอ่ย มาถึงไหมจะลงก่อนหรือเปล่าเขากำลังชุบขึ้นมาแล้วด้วยครับ
ใช่ครับผม
ก็เลือกไปชุบเพื่อนก่อนนะ
4-2ครับได้ไปแล้ว2 kill นะครับผมจาก fight นี้ฮะสำหรับ Excelsior
โอ้โหเกมนี้เดือดเฮ้ยเราจะเนตขึ้นไปหรือเปล่ามุมนี้ แล้วเหมือนจะได้ยินเสียงเดินด้วยฮะบัวลอยเลือดไม่เต็มด้วยบาเนตโอ้ยติด
เอาแล้วปาเนตติด แต่เหมือนทางด้านหลังมีคนอ้อมมานะครับผม
ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นทีมอะไรเหมือนจะเป็นวอลดัตหรือเปล่าเป็นวอลดัตนะครับผม วอลดัตที่สปอร์ตฮะ
เจ้า
อาศัยจังหวะที่เขาซัดกันอยู่ครับ
ครับ
อ้อมขึ้นไปทางด้านบนเรียบร้อยฮะแล้วดูเอ
โอ้แล้วชุบกลับขึ้นมาครบแล้ว
ยังไงเอาอัพสไตล์ไปได้ซีเนียร์ครับผมเหลือคนเดียวเต็มๆแล้วครับแบบนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โหระเบิดพอดีคำเลยครับผมการ combo กันตรงนี้ของ Excelsior ถือว่าทำได้ดีกว่าจริงๆครับ
โอ้โหนี่อ่ะ กลับขึ้นมาครบ4คนแล้วได้แต้มคิวไปเนี่ย5คิวไปแล้วครับ
ใช่ครับผม
โอ้คุ้มจัดเลยฮะ Excelsior เกมนี้ โอ้แต่ว่ามาลายเดียวกันเฮ้ยแล้วน้องบีมลงแบบนี้สเปรย์ไปไม่ดีแล้วนะ
นี่ไง ซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาหลบดิจิตอลรอดไปได้ครับผมไม่โดนล้อด้วยนะ
โอ้โห ใช่ครับโอ้ถ้าเจ้าเกอร์เนี่ยว้าว
เอ้า
ไปโดนใครเอ่ย
ไปโดนใครครับผมเป็น 2K เฉยเลยฮะ
2K ไปยิงจากมุมไหนครับผมตรงนี้
มุมซ้ายมือครับผมแล้วจะเข้าได้หรือเปล่าครับไปจอด
อ้าว
buggy บังเพื่อนไว้ด้วยฮะ
บางเพื่อนโอ้โห ตรงนี้เพื่อนไหลมาไม่ได้แล้วลายแค่นนะไปได้โลแกนครับผมมีทูนายแล้วจะปิดได้หรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจครับผมจากตรงนี้เรายังไม่เห็นนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับดีฟินิตี้ครับผมแล้วเชอร์ตี้ไปโดนนะของเจฟครับ ตาเปมาดอกนี้เจฟยังไงเอ่ยแม่กำลังจะไปปิดอินฟินได้สักหนึ่งคนแล้วนูซี่สวนมาหาอีกหนึ่งครับผม
โอ้โดนปิดกล่อง
เรียบร้อยอ้าวแล้วไปเบรกพอดีโอ้โหไม่งั้นได้รถชนแน่นอนโอ้โหแต่จังหวะนี้ไงเซมเบ้ยังจุกอยู่เซมเบ้ทำได้ดีกว่าและเรียบร้อยครับผมเป็นเออร์เรอร์มาช่วยไปได้และเป็นอิทูนายหายไป1หายไป2กำลังจะหาย3เรียบร้อยครับผมเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายฮะ
โอ้โห ยังไงครับผมไลแคนแล้วโดนอินฟินยิงจากทางด้านหลังเมล่า
เรียบร้อยครับผมโอ้โห timing ถือว่าเสียหายหมดเลยครับผมกำลังจะไป
จบอันดับที่ 15
ขึงใส่หน้าของดินฟินิตี้นะ
เปิดได้ก่อนแล้วด้วยนะโอนิกเข้ามาข้างหลังเฉยเลยอะ
โอ้นี่ผมว่าเล่นด้วยมุมนี้
แล้วพอโฟกัสโอนิกปุ๊บอินฟินเข้าเลย
ใช่ครับ
เอาฮะ
ก็อตทันนี่ครับผมได้มาแล้ว1 kill ครับจากการปะทะเมื่อสักครู่นี้อ้าวแล้วจาเปอร์เจอหลาดหลุดมาคนเดียวเติร์ดเห็นทั้งคู่เติร์ดเห็นทั้งคู่แล้วยังไงอ้าวยิงไปไกลๆใกล้ๆมีมาเทกันไหมเทกันไหมได้หนึ่งไหมได้หนึ่งแล้ว
เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห
drop shot มาได้สองเลยหรือเปล่าได้
ได้สองเลยครับผม
สองเสียสองครับผมช็อตนี้
แล้วหมีภูที่อยู่นอกตัวบ้านอุ้ยซัดเข้าหัวไปหรือเปล่าช็อตนี้
เอาหมีภูทำได้ดีกว่า RQ เหลือคนเดียวครับ จังหวะนี้แล้วเรียบร้อย RQ จบอันดับที่14ไปครับเป็นทางด้านหนึ่งบุรีรัมย์ก็กำลังปะทะเหมือนกันนะครับผม
เรียบร้อย ครับโอ้แต่ชาเปอร์สามารถชุบกลับขึ้นมาครบ4 คนด้วยอะ
โอ้โห ต้องชมหมีภูจริงนะ
โอ้เกือบไปนะตรงนี้
ใช่ครับ
ถือว่าฮึดสู้ใจแข็งครับผม
โอ้แล้วดูฮะมุมนี้เมล่า ขยับมาแล้วด้านล่างโอ้ยเจฟขยับมาสวยเลยครับ
ตัดสินใจมูฟมาก่อนนะโอนิกครับ
ใช่ฮะ อยู่นอก play zone ก็จริงครับแต่ว่ามันล็อกให้เพื่อนเนี่ยไหลลงมาทางด้านล่างก่อนครับผมเล็กทางด้านหนึ่งเป็นด้านของชเวฟครับไปได้ฮาเดสมาฮะ
ใช่ครับ
มินิ14โอ้แล้วดูขึงไว้หมดเลยครับ
โอ้ แต่ว่าตัวรถเนี่ยอินฟินก็พร้อมกว่านะมูฟไปก่อนครับ
ใช่ครับผม
เอาตีสกายโอลี่ต้องโปะสโมกเล่นกับรถตัวเองไปก่อนครับ
จะแก้แค้นคืนได้หรือเปล่าฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเกมที่3นะ
ครับ
4-3 แพ้ไฟไป แบบไม่ได้ต่อต้านนะครับผม
ถูกต้องครับอุ้ย ไอซ์ครับผมส่ง SR เข้าหัวบูบัสไปน็อกดาวน์ไปก่อนแล้วนี่ไง
เอา โอ้โหนูซี่อีกแล้วครับผมและนี่ฮะ กลับมา ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้ว
3-3 เท่ากันครับผม
โอ้โห ดึง balance กลับมาให้กับทีมตัวเองจนได้นะครับผมสำหรับดินฟินิตี้โอ้ช็อตนี้ต้องชมนูซี่จริงๆฮะ
แล้ว โอ้แล้วขึ้นมามุมนี้เห็นทางด้านของเบคอนไทม์ครับโอนิก
โอ้ซีกายโอลี่ครับ
ต่อขอบวงเล่นกันอยู่ฮะตอนนี้ แล้วนูซี่ขยับรถเข้าไปใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นครับผม แม่อยากจะปะทะของจริง
อยากจะปะทะนะช็อตนี้
โอ้โหแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยเหรอแล้วชาร์เปอร์ครับผมตัดมาตรงนี้ก่อนนะบางเกิกบอกว่าเอาอยู่ดีๆไม่ว่าดีกัดก้ามีงานเฉยเลยฮะและคิมมี่มาจอเล็กก็ปะทะกำลังจะปะทะกันเหมือนกันครับผมและเป็นนี่ไงเจฟโดนไปก่อนเลยครับผมก็ผ่านไปได้
เอาก่อน โอ้โห
VP สโตนเหมือนกันครับผมแล้วจังหวะนี้เดินขึ้นมาเจ้าเกอร์ปาระเบิดไปแล้วปิดประตู
จ้าเอ
drop shot มาโดดลงซะเลย
โดดลงไป น็อกเองหรือเปล่าไม่น็อกครับผมหมูน้อย
ไม่น็อกครับผมโอ้เหลือประมาณ5ครับแต่ทางด้านล่างยังไงหมูน้อยเนียนปั๊มยาเลยครับผมชาร์เปอร์3คน4คนเข้ามามุมนี้กำลังจะมีปัญหาแล้วอีกทางด้านหนึ่ง MS ชลบุรีครับมาแจมเหมือนกันครับและเซมเบ้ไปโดนเมล่าอีกหนึ่งน็อกดาวน์เหมือนกันนะไอไปได้เซมเบ้มาแล้วกำลังจะปิดบางเกิดกำลังจะปิดโอ้ใส่ทุกอย่างที่มีแล้วหมดเลยครับ
โอ้โหชาเปอร์ ไปก่อนเลยครับตรงนี้มาชิดนะแต่ว่านี่ครับปิดทางด้านของบางเกลิกไม่ได้จริงๆนะส่วนทางด้านของอินฟินเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนจะเสียหายซะเองนะที่มาตีทางด้านของโอนิกครับ
ใช่ครับ คือในเรื่องของคิวเนี่ยได้เปรียบนะครับผมแต่ว่าไปโดนแจมฮะ
โอ้โหแล้วเนี่ยโอ้ยังไม่ซ้ำนะรอเก็บคนสุดท้ายก่อนแล้วสเปรย์มา
เรียบร้อยโอ้โหเล่นฉลาดจริงๆครับผมซีสกายโอลี่
เรียบร้อย โอ้ถ้าเขาปิดเนี่ยอาจจะไม่ไหลเข้าไปด้วยนะตรงนี้
ใช่ โอ้นิ่งพอครับผมและรอได้ฮะสำหรับซีสกายโอลี่ โอ้โหมาดีเรื่อยๆจริงๆครับผมและช็อตที่สำคัญนะ
ใช่
ได้แรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ในเรื่องของ kill เพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องครับผม
ไม่งั้นเนี่ยแต้มจะได้แค่แต้มเดียวเมื่อสักครู่นี้
ถ้าไปปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วมี6 kill เลยครับแต่ตัวผู้เล่นเหลือ1นะอาจจะลาก rank point ไปได้อยู่ครับ
ใช่ครับผมโอ้แต่ว่าตัดมาตรงนี้ก่อนครับผมบางเกิกฮะ
ครับ
ไปตั้งรับใส่ทางด้านของชาร์เปอร์ใช้สวยงามเลยนะต้องชมคนที่จู้ทางด้านในตัวตึกจริงๆปาระเบิดเสร็จปิดประตูทีนี้เสียหายหมดเลย
ถูกต้อง กระโดดลงมาปั๊มยาขึ้นมาสู้ต่อ
หมู่น้อย
โอ้โห นั่นจูคิงจริงๆนะตรงนี้
ใช่ครับผมแล้วดูว่าปอนไซมีปลดสโมกอยู่แล้วก็ลงมาขยับรถนะครับผม
ต้องมูฟแล้วครับเอ็มเอสชลบุรีนะเพราะว่าวงกำลังจะมาแล้วครับแล้วสโตนไปได้ทางด้านของไอซ์ครับน็อกดาวน์ไปแม่กำลัง SR เพลินๆเลยฮะไอซ์ตรงนี้
โดนสวนไปเหมือนกันนะมุมนี้ โอนิกเหลือคนเดียวนะครับผมตอนนี้คิวเยอะที่สุดนะครับ
ครับโอ้โห วงดีซ้ายสุด ยังไงดีครับ เอาละ
ถัดมามุมนี้ก่อนครับผมวงดีไปทางด้านซ้ายมือนะครับ
ครับ
แล้วทีมที่อยู่ตรงกลางเกือบกลางนะครับผมเป็นทางของบุรีรัมย์ครับแล้วดูว่าตูเคไปได้ทางคอนเซปต์พันน็อกดาวน์ลงไป
ครับ
คอนเซปต์ยังอยู่นอก play zone นะครับผมมีก๊อตดาดอีกหนึ่งคนนะแล้วตรงนี้นาฟยิงสเปรย์ไปยังไม่ได้ครับผมแล้วดูว่าซีจี13ไปโดนแฟกแกรเนตส่งออกเกมไปแล้วก๊อตดาดน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนครับผมเป็น2คนที่ถูกส่งเข้าไปในตรงกลาง
โอ้ย
play zone นะครับผม
ใช่ครับโอ้โหแล้วนี่ฮะเพื่อนนี่ค้ำไว้ให้อยู่นะลุมสเปรย์เข้าไปครับผมตรงนี้ยังนัวกันอยู่ในสโมกนั่นเอง โอ้แต่ว่านอนน็อกอยู่แบบนี้ครับ
ไม่ดีฮะ
มอแมนนะเดินเข้ามายัดเนตลูกนี้แล้วรวมกันอยู่เยอะจัดๆครับผมเนตลูกนี้ยังไงเอ่ยขว้างไป แล้วแม่เลยไปหน่อยฮะไม่เป็นน็อกดาวน์เลย
ใช่ครับ
แล้วพยายามจะเนตอีกหรือเปล่าตรงนี้เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เหมือนจะได้เปรียบสุดนะเพราะว่าปิดทางด้านหลังหมดครับแล้วรอใส่อย่างเดียว ยังไงครับฟุกซิกซิกซิก เข้ามาแล้วครับเอาแล้วนี่ฮะเบคอนไทม์จบอันดับที่10ไปครับแล้วตามไปด้วยทีมแฟลตนั่นเอง2 kill ยังเนตอย่างต่อเนื่องครับผมสำหรับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะโอ้ใส่ option ยับยับเลยครับแล้วชเวฟลูกนี้จะสวนคืนในด้านของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์บ้างครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าเหมือนจะยังไม่รู้จุดอุ้ยแล้วมีซีสกายโอลี่นะที่นอนเนียนๆอยู่ทางด้านหลังครับ
ใช่ครับผมชเวฟกดขึ้นมาต่ออย่างนี้เสียฟุกแน่นอนครับผม
โอ้ยแล้วบางเกิก
เต็มเดินมาแล้วอ้ำสไตล์ไปโดนน็อกดาวน์จากจีไปโดนต่อเกมจาก G9 นะครับผม
ครับ
อีกทางด้านหนึ่งวอลดัตขึ้นมา reset ทางด้านก๊อตดาดได้ครับผมแล้วดูครับบัวลอยไปโดน G9 น็อกดาวน์ลงไปหนึ่งครั้งครับผมโอ้มุมนี้ของเต็มนี่ OP จัดๆนะผมบอกเลย
ใช่ครับสวยๆเลย
ขึ้นไปยิงก็ได้แอบก็ได้นะครับผม
แล้วอยู่ในวงอีก
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
มาตีได้อีกหนึ่งน็อกดาวน์แล้วหมูน้อย ระเบิดไม่พักเลยแล้วนี่ไงมาเคลลี่ไปได้ออราดิวิโฟครับทีมเข้ามามุมนี้บอกว่าไม่ไหวแล้วเวลมอสบอกไม่ไหวแล้วแล้วก็โดนไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมเป็นเอ็กเซลซีเออร์ได้ผมมาแครี่ฮะ
แล้วเวลมอส แล้วโอ้โหเรียบร้อย
โอ้เก็บเวลมอสออกเกมไปเลยครับผมแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยเหลือ G9 ครับที่ยังเล่นได้ฮะส่วนมาแครี่ จะปิดโอลา24เรียบร้อยครับได้ไปอีกหนึ่ง kill ฮะสำหรับเอ็กเซลซีเออร์
ถูกต้องครับผม G9 ยังนอนเนียนๆอยู่นะแล้วตะวันเย่นะ
ใช่ครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปนอนน็อกดาวน์อยู่นั่นเอง แล้วปั๊มยาก่อนตอนนี้ครับมาแครี่
กอดดาดได้มาอีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมโอ้โหกอดดาดกลับมาติน combo ราชบุรียังไงเอ่ย
โอ้แล้วนี่ฮะ คือจะมาข้างหลังของแวมไพร์นะแต่กลายเป็นว่าวอลดัตก็รอข้างหลังอีกทีหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วฮะลำบากเหมือนกันสำหรับบางเกริก โอ้โห
โอ้โหแต่บางเกิกนี่สู้สุดๆตั้งแต่กลางเกมแล้วและนี่ไงนะไปได้มาตินครับผมบางเกิกโดนไปเหมือนกันครับแล
แวมไพร์ นี่แล้วเกเนต้
วกอดดาดโปะสโมกไปก่อนครับ แม่ชาวเวฟครับไป ได้ทางหมูน้อยครับ
ครับ
แล้วจะได้ไหมจะวิ่งไปดึงเลยหรือเปล่าใจถึงพึ่งได้นะกอดดาด
โอ้แล้วมีก้อนหินปิดอยู่ด้วยครับแบบนี้น่าจะชุบขึ้นมาได้นะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ได้กับมาตินครับผมแล้วมุมนี้ยังมี option อยู่แล้วเหลือนับแค่คนเดียวครับ
โอ้แล้วดูฮะมี airdrop มาอีกหนึ่ง
โอ้โห
ตรงกลางใกล้ๆกับด้านของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เลยครับ
มาเสิร์ฟให้เลยนะ position สวยแล้วมี
โอ้โห
airdrop มาให้อีกอะ
เกมนี้อร่อยจริงๆครับสำหรับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้แล้ว G9 ครับค่อยๆคลานเข้าวงมาเรื่อยๆนะไปทางนั้น
แม่ หนาพยายามจะปิดวอลดัสแต่ว่าแวมไพร์ก็ไม่ปล่อยให้เล่นง่ายๆครับผมแล้วสุดท้ายฮะเอาคืนจนได้มาติน
เรียบร้อยเป็นมาติน โอ้โห นี่ใส่กันข้ามไปข้ามมานะเทกันไปมาครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหจากแวมไพร์ที่อยู่ตรงกลางสมรภูมินะตอนนี้ยังเหลือรอดกันอยู่3คนไง
ใช่ครับแล้วมาตินจ่ายนี่ฮะ frag grenade ขึ้นไปมาตินขึ้นมาแล้วมีลาเวนคออยู่ใกล้ลาเวนคอขึ้นมาแล้วนี่ไงมาตินโดนลาเวนคอจั่วไปก่อนเลยครับผมแล้วก็อดดาดผู้เล่นสุดท้ายของวอร์ดัสเรียบร้อยไหมยังแม่เรียบร้อยครับผมจบอันดับที่6ไปครับผมสำหรับวอลดัสอีสปอร์ตฮะเหลือ5ทีมครับผมไม่มีทีมไหนครบเลยยกเว้นเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเอง
โอ้โห timing เรียบร้อย เอาแล้วด้วย position แล้วโดนเปิดไปก่อนหนึ่งโดยชเวฟแล้วชเวฟเก็บงานไปเลยครับเหลือ3คนแล้วเอ้ย
เอา เฮ้ย
หาย2หรือเปล่าแบบนี้
หาย2ครับผม โอ้โหจากเต็มตี้มาแล้วดูกอไผ่บอกว่าเล่นกันไปเล่นกันไป
รวมไปถึง G9 ด้วย
ใช่ครับผมเล่นกันไปฮะ
คานไปด้วยกันโอ้แล้วดู position ครับตอนนี้อยู่ตรงกลางวงด้วยนะเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะเสียดายครับไปเสีย2คน
โอ้ ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วอีกทางด้านหนึ่งครับแวมไพร์ก็ดึงเพื่อนขึ้นมาได้เรียบร้อยครับผมเป็นลาเวนคอร์
ครับ
กลับมามีตัวผู้เล่นเยอะที่สุดในเกมนะครับ
โอ้เหนียวจัดเลยฮะตรงนี้แวมไพร์
ใช่ครับผม
เอาฮะ reset กลับมาเรียบร้อยครับสำหรับแวมไพร์นะเก็บของกันไป โอ้แล้วคือโดยรอบนอกเนี่ยเป็นทางด้านของ FaZe Clan นะที่เนียนอยู่กับทางด้านของ G9
ครับ
จากบุรีรัมย์ครับผมเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์จะโดนเกี่ยวหรือเปล่าจากทางด้านหลังแล้วมุมนี้ขึ้นมาอุ้ยมุมสวยจัด
อุ้ยมอแมนแหม damage มันแบ่งไปที่2ผู้เล่นนะครับผม
ใช่ครับ
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีน็อกดาวน์เกิดขึ้นจนได้นะฮะ
เราเหมือน option จะหมดแล้วหรือเปล่าอะ
โอ้จริงๆเนี่ยถ้าเล่นมุมนี้ทั้ง4คนนะ
หวานเลย
อร่อยเหาะเลยนะเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ว่าเลือกที่จะไปนอนอยู่ใกล้หน้าของแวมไพร์นั่นเองนะครับผม
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ได้มา1 kill แต่ว่าการันตี top 4แน่นอนนะครับเกมนี้
แล้วเหมือนเห็นแล้วนะแต่ว่าเขามีพื้นที่กำบังอยู่
ครับผม
จะเล่นยังไงดีครับผมเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนี้
มอแมน โอ้แล้วไหลทางเดียวแบบนี้ตามสูตรครับ ไหลทางเดียวตามสูตรนะถ้าได้พื้นที่ของมอแมนมาเนี่ยผมบอกเลยว่าไปถึงไก่แน่นอน
แล้วโมโลตอฟเผาไปดอกนี้โดนด้วย
เรียบร้อยครับผมได้มอแมนไปแบบนี้ยึดกลางโซนได้เรียบร้อยครับ
เอาแล้วก็เดินเครื่องตีแล้วฮะตรงนี้แบบพายรู้นะว่าเขาเหลือเศษกันอยู่ครับ
11 kill อยู่ในมือครับผมแล้วก็การันตี top 2แน่นอนฮะสำหรับเกมนี้สำหรับแวมไพร์
โอ้เอาจัดเลยนะตอนแรกเกือบไปแล้วบางเกิดกับทางด้านของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์มาลุมนะ
แล้วดูกอไผ่ได้ยินเสียงแน่นอนนิ่มนิ่งไม่เป็นนิ่งไม่เป็นอยู่ไม่ได้แล้วเรียบร้อยครับผมเจอกอไผ่ฮะดักรออยู่แล้วครับผม
แล้วพยายามเช็คอยู่จะเห็น G9 ก่อนหรือเปล่าแต่ว่ากอไผ่ก็เปิดเสียงมาแล้วครับ แล้วไปเห็น G9 ก่อนหรือเปล่ามีกระสุนข้ามมายังไม่น็อกครับผม
แหมจะได้13 kill เต็มเลยหรือเปล่าฮะตรงนี้อีก2ผู้เล่นที่เป็นเตะของบุรีรัมย์กับ FaZe Clan นะครับผม
เอาฮะโอ้เราคานเข้ามาหาทางด้านของกอไผ่แล้วครับ
ครับผม
โอ้ย
อุ้ย
คานกลับเลยตรงนี้เวฟ
<laughs> บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดุ้งเลย โอ้กำลังจะไปเลย
โอ้ส่งไม่ดีแล้วตรงนี้ โอ้ยถ้าเกิดว่าไปต่อนี่อาจจะเป็นกล่องได้นะครับผมสำหรับชเวฟ
ใช่ครับ แล้วลุกเฉยเลยกอไผ่
และลุกขึ้นมาแบบนี้กอไผ่ยังไงเห็นหรือเปล่ากอไผ่ได้ฟุกไปก่อนแล้วโดนสวนมาจนได้ครับผมอ้าวแล้วสะบัดหาไปหาทางของจีนายครับ
เห็นยังไม่เอา
จีนายคนเดียวครับผมเจอกับทางของแวมไพร์2คนนะ1 2เอายังไงครับผมประสบการณ์ของจีนาย
โอ้แล้วเก็บ option มาเฮ้ย
กับรีเฟกวัยรุ่นของชเวฟจะเอาอยู่หรือเปล่าครับจีนาย
timing โอ้โหเกือบไปฮะ timing ถึงโมโลตอฟพอดี
ใช่ครับโอ้แล้วเหลือชเวฟกับลาเวนคอร์ซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะ จีนาย ยังครับยังไม่เจอครับมุมนี้ ยิงมาเอาแล้วเจอก่อนเรียบร้อย
แล้วเจอ โอ้โห แวมไพร์อีสปอร์ตโอ้โห
แวมไพ ร์ โอ้โหแวมไพร์อีสปอร์ตครับผมมาจนได้ฮะ
เหนียวจริงๆ โอ้โห คือต้องอย่างที่บอกแหละว่าตอนแรกเขาโดนกด แบบบางเกิดมาเข้าหลังนะแล้วกำลังปะทะกับเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย
ใช่
โอ้โหนี่อ่ะ เหนียวจัด
ฟอร์มดีจริงๆฮะ